ท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ระหว่างการจัดรายการของเรานะครับมีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยส่งข้อความมาทาง Facebook Live มาสอบถามว่าเอ๊ะตอนนี้จังหวัดไหนมีผู้ติดโควิดอยู่บ้างนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงว่าจังหวัดฉันจะมีคนติดโควิดไหมเข้าใจว่าเพื่อป้องกันตัวนะฮะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ท่านผู้ชมอย่าไปไหนเลยนะครับเกาะหน้าจอนี้เอาไว้มีลูกเรียกลูกมีหลานเรียกหลานบอกญาติพี่น้องให้ดูช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวเลขสรุปภาพรวมกันนะครับว่าทั่วประเทศไทยณตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า อยู่จังหวัดไหนบ้างเพื่อท่านจะได้รับรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ดูแลป้องกันตัวเองต่อไปนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทั่วประเทศไทยของเรานะครับมีผู้ป่วยโควิดอยู่ที่ไหนบ้างนะครับทีมข่าว GMM25 ของเรารวบรวมมาให้ดูกันแล้วเริ่มจากภาคเหนือก่อนนะครับภาคเหนือนะฮะมีสามจังหวัดด้วยกันก็คือที่เชียงใหม่เจ็ดคนเพชรบูรณ์หนึ่งคนและสุโขทัยหนึ่งคนนะครับนั่นคือภาคเหนือต่อที่ภาคกลางภาคกลางมีที่กรุงเทพสองร้อยสิบสามคนอยู่ในสิบห้าเขตนะครับ สมุทรปราการสิบสองคน ปทุมธานีสองคนประจวบคีรีขันธ์สองคนนครปฐมหนึ่งคนนนทบุรีหนึ่งคนสมุทรสาครหนึ่งคนสระบุรีหนึ่งคนสุพรรณบุรีอีกหนึ่งคนนี่คือภาพรวมของภาคกลางนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ประกอบด้วยนครราชสีมาสองคนขอนแก่นหนึ่งคนกาฬสินธุ์หนึ่งคนร้อยเอ็ดหนึ่งคน ภาคตะวันออกชลบุรีห้าคนนะครับภาคใต้มีที่ปัตตานีหกคนภูเก็ตห้าคนยะลาสามคนนราธิวาสสองคนกระบี่ห้าคนนะฮะนครศรีธรรมราชห้าคนและสุราษฎร์ธานีอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้ผมต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่านี่คือการสรุปตัวเลขภาพรวมจากที่สาธารณสุขมีการแถลงมาก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นหลังจบรายการของเราไปนะครับตัวเลขของผู้ป่วยอาจจะอัปเดตเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลานะฮะนี่คือภาพรวมณเวลานี้ก็คือเวลาประมาณสักห้าโมงนิดๆที่ผมอัปเดตในตอนนี้นะฮะเราเห็นภาพรวมของแต่ละจังหวัดไปแล้วนะครับตามที่สธ.แถลงมาว่าวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มอีกห้าสิบรายรวมแล้วเป็นสาม ร้อยยี่สิบสอง รายในเมืองไทยของเรานะครับคราวนี้เนี่ยไปดูกันหน่อยนะครับว่าถ้ามาจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยนะฮะจะรู้ได้ไงว่าคนที่ป่วยกระจายไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะฮะ ป่วยมาจากที่ไหนยังไงเอามาดูกราฟิกนี้กันนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม สนามมวยเยอะที่สุดในตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ ที่เข้ามารายงานตัวกับสาธารณสุขนะครับแต่ทางสธเนี่ยบอกว่ายังเหลืออีก ห้าร้อย รายนะครับที่เข้าข่ายความเสี่ยงว่าจะติดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่ไปที่สนามมวยลุมพินีวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนะครับถ้าทราบแล้วเนี่ยต้องรีบมารายงานตัวเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดนะครับเพราะคุณมีความเสี่ยง สนามมวย เจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับส่วนคนที่ไปสัมผัสผู้ป่วยใกล้ชิดก่อนหน้านี้ที่มีการยืนยันแล้วก็คือผู้ป่วยเก่า หกสิบเอ็ด รายด้วยกันนะฮะ คนป่วยที่มาจากเดินทางกลับจากต่างประเทศ ห้าสิบเจ็ด รายนะฮะแล้วก็ติดจากสถานบันเทิงสถานบันเทิงอีก สี่สิบเก้า รายนะครับ แล้วก็มีสัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สามสิบหก ราย เป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาในเมืองไทย ยี่สิบหก รายนะครับแล้วก็ยังรอยืนยันที่มาอีก ยี่สิบสอง รายด้วยกันนะครับนี่คือการจัดเป็นกลุ่มเป็นก้อนว่าผู้ติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยนะฮะติดเชื้อมาจากไหนอย่างไรท่านผู้ชมพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเลขย้อนหลังกันหน่อยนะครับว่าในระยะเวลาแค่สองสัปดาห์ย้ำนะครับว่าแค่สองสัปดาห์ตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นแค่ไหนท่านผู้ชมดูตามกราฟิกนี้เลยนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมที่ทีมข่าวของเรารวบรวมข้อมูลมาห้ามีนาคมเนี่ยเราพบว่ามีผู้ป่วยสี่รายหกมีนาคมหนึ่งรายเจ็ดมีนาคมสองรายแปดกับเก้าไม่พบผู้ป่วยเลยนะฮะตอนแรกก็ใจชื้นแล้วหลังจากนั้นวันที่สิบพบสามรายสิบเอ็ด หกรายสิบสอง สิบเอ็ดรายสิบสาม ห้ารายสิบสี่ เจ็ดรายมาดูฮะ ตั้งแต่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไปฮะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสิบห้ามีนาคมสามสิบสองรายสิบหก สามสิบสามรายสิบเจ็ด สามสิบรายสิบแปด สามสิบห้ารายสิบเก้าสูงปรี๊ดเลยฮะหกสิบรายยี่สิบ ห้าสิบรายนะฮะนี่คือแค่สองสัปดาห์นะครับที่มีการเพิ่มสำหรับตัวเลขผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่าตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยตัวเลขพุ่งสูงขึ้นก็เนื่องจากว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อจากในสนามมวยนั่นเองนะครับที่มีการแพร่กระจายจนตอนนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น super spreader ในเมืองไทยแล้วถึงบอกว่าใครก็ตามที่ไปอยู่ในสนามมวยวันนั้นเนี่ยนะ หกถึงแปด มีนาคมรีบมารายงานตัวด่วนเลยนะครับแล้วก็ทางคุณหมอเองก็มีการตั้งคณะขึ้นมาแล้วก็ไปพูดคุยประชุมหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีไปนำเสนอครับบอกว่า ณตอนนี้ อยากให้มีการล็อกดาวน์ปิดประเทศนะฮะ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าจำกัดการเคลื่อนไหวของคนนะครับเพื่อป้องกันเชื้อแพร่ระบาดเพราะคุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่รีบล็อกดาวน์ตั้งแต่ตอนนี้ตัวเลขผู้ป่วยจะสูงขึ้นแบบทวีคูณเลยนะฮะท่านผู้ชมมาดูการคาดการณ์จากคุณหมอหน่อยนะครับคุณหมอบอกว่าแค่ภายในหนึ่งเดือนถ้าเราไม่ล็อกดาวน์หลังจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นมาดูตัวเลขกันนะฮะ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ล็อกดาวน์ภายในสามสิบวันเนี่ยผู้ป่วยนะฮะจะเพิ่มขึ้นถ้าเราไม่ล็อกดาวน์นะครับ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนนะฮะ ต้องนอนโรงพยาบาล ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน ต้องอยู่ ไอ ซี ยู อาการหนักเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนและจะต้องมีคนเสียชีวิต เจ็ดพันสามสิบเก้า คนแต่นะฮะถ้ารัฐบาลตัดสินใจล็อกดาวน์นะฮะมาตรการดูแลอย่างเข้มงวดตามที่คุณหมอแนะนำเนี่ยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ถ้าทุกคนหยุดการเคลื่อนไหวตัวเลขของผู้ป่วยจะเหลือแค่ สองหมื่นสี่พัน กว่าคนนะฮะคนนอนโรงพยาบาล สามพันหกร้อย กว่าคนนะฮะอยู่ ไอ ซี ยู หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนและมีผู้เสียชีวิตแค่ สี่ร้อยแปดสิบห้า คนนะฮะนี่คือการคาดการณ์ถ้าหากว่าเราไม่ทำการล็อกดาวน์ประเทศผลเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้อยู่ที่การตัดสินใจของทางรัฐบาลแล้วว่าจะเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าทางคณะคุณหมอเองก็เข้าไปบอกแล้วนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับคราวนี้เนี่ย มาดูกันหน่อยนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็รู้กันนะครับว่าคุณหมอ คุณพยาบาลพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากนะฮะ จนทุกคนเนี่ยต้องออกมาขอเราแบบนี้นะครับ ทุกคนชูป้ายแบบนี้ท่านผู้ชมดูภาพตามไปนะฮะ คุณหมอบอกว่า เนี่ยฮะ เราทำงานหนักอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อให้คุณ ก็คือพวกเราทุกๆคนนะฮะ พักอยู่ที่บ้านเพื่ออะไรเพื่อคุณหมอนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณหมอสื่อสารมาถึงเรานะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า มันคงไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะครับ ถ้าเราจะส่งสารบอกไปยังคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะฮะว่า เราทราบแล้วเรารู้แล้วในสิ่งที่คุณหมอต้องการจะสื่อผมจึงอยากจะขอให้ทุกคนนะครับร่วมกันส่งสารกลับไปยังคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นะครับว่าหลังจากนี้ไป เราจะทำแบบนี้ครับ เราจะร่วมแรงร่วมใจและประเทศไทยของเราต้องรอด ทุกอย่างอยู่ในมือของเราแล้วนะครับ